เย้
ก่อนที่เราจะได้ดูข้ามฟ้าเคียงเธออ่ะสวัสดีนะคะทุกคน
เรามา
<laughs> ก่อนที่เราจะได้ดูข้ามฟ้าเคียงเธอแบบว่า อี พี หนึ่งสองสามเขามีเบื้องหลังมาให้ดูนะจ๊ะ
เออ เขามี behind the scene pilot ข้ามฟ้า
ใช่จ้า ไปดูเลยไหมแบบอยากดูมากแหละ
สิบเก้านาที
คิดถึง
เออ
ใช่ เพิ่มมาจาก pilot ตัวตัวเต็มสิบนาทีอ่ะ อืม
ใช่
อ่า อ๋อ อันนี้คือ behind the scene ของ pilot เนาะ
อืม
โอเค ไปดูเลย ดูเลยครับ
ไป
อืมโห อ๋อ อุ๊ย
อุ้ยเปิดมาด้วยพี่ซี
อุ๊ย เฮ้ย
เท่นะ
รับรู้ถึงความร้อน
ของอากาศ
<laughs> นี่ อุ้ยอลังการอยู่นะ อุ้ยเลิศนะฉากแบบ
อืม
อืม
นี่แค่ไฮไลท์นะ
ว้ายตายแล้ว อุ้ยน้ำกล้องเหรอ
นี่ว่าแบบนี่ว่าคน
โอ้โหคือเซตแบบ
นี่คิดว่าคนในค่ายชอบแกล้งกล้อง
เซตฉากแบบ
กล้องกล้องหน้าแกล้งอ่ะ
<laughs> น้องกล้องอ่ะ
เออ
เทพบุตร อืม
ต้องถ่ายเช้ามาก
อุ้ยเออถ่ายที่ไหนเหรอฉากนี้
แต่ถ้าขี่ในวงมันก็อยู่ในวงอะ
เท่มาก
สุด
ในวงไม่วิ่งใช่ไหมฮะ
อืม
สวยอ่ะ
มันคือ
มันดูเหมือนต่างประเทศมากเลยแต่มันไม่ใช่ต่างประเทศ
อืม แต่ก่อนหน้าแรกอะ pilot ตัวแรกมาสีขาวใช่ปะ
อืม นี่ถ่ายใหม่
เฮ้ย เฮ้ย
ไปลูก ไปลูก
เฮ้ย
อ่าน้องวิ่งสิครับ อ่ะ <laughs> น้องวิ่งลูก
เฮ้ย
น้องเหนื่อยแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
อุ้ยทำไมอ่ะ อุ้ยกว่าจะได้ฉากแล้วน่ะ
เออ
พี่ซีสู้
แล้วพี่ซีก็คือจะตกจากมา
แต่เมื่อกี้ตอนกลับมา
มันจะไปเบรกไงไอ้ต้นต้นต้นไม้อะ
control ยาก มันจะมีจังหวะที่เนินไม่เท่ากันแล้วเราต้อง balance
ใช่ ใช่ต้อง balance ตัวหน่อย
ตัวม้ากับตัวเราอะไรเงี้ย ไป เอาเลย
แต่เขาชอบขี่ม้าอยู่แล้วไง
อ้าวลูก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 
เก่งมากแล้วครับ
อืม
นี่เป็น ม้าเลย
ถึงมากแล้วครับ
หรือเปลี่ยนจากการขี่ม้าเป็นวิ่งเข้าวัง
อย่าเป็นม้าเลย
ซีนนี้ผมภูมิใจมากครับผมได้ขี่ม้าในสถานที่ที่แบบกว้างๆน้องซันเดย์นะครับปกติเรียนขี่ม้าชั่วโมงหนึ่งแบบแพงอยู่
เออที่น้องซันเดย์
ซีคงร้อนมากอะดูเสื้อดิ
ครับผม กว่าเราจะเป็นก็ต้องน่าเสียเป็นหลายหลายหมื่นแต่ที่นี่ฟรีครับผมเรียนจนแบบเอาเป็นอ่ะจริงๆผมอ่ะเก่งอยู่แล้วแบบขับไปตรงลายได้ คุมได้เลยต้นไม้ได้หมดแหละแต่จริงๆผมทำเป็นเล่นไม่ผ่านครับผมเพื่อที่เราจะได้แบบขี่ม้าไม่เสียตังค์ในบรรยากาศดีๆตอนนี้น่าจะประมาณ
แมนจะชื่อซีพึกได้ยังไง ใครก็ได้เบรกที
สิบโมงแล้วผมว่าถึงเวลาให้ผ่านให้เขารู้ว่ามันได้มันสวย
<laughs> ใช่
ตัดหน้านี้ด้วยนะตัดหน้านี้ด้วยนะถ้าไม่ตัดหน้านี้ความหมายเปลี่ยนเลยนะพยายามอยู่ครับทุกคน สู้ฮะสนุกมากทุกคนอยากให้ภาพออกมาสวยแล้วก็ผมก็อยากให้ออกมาดีมากๆซีนนี้นะครับผมถือว่าฝึกมาไปในตัวด้วยแล้วก็ให้ภาพมันแบบสื่ออารมณ์หรือทุกอย่างมันแบบมากที่สุดครับ
เหมือนคนละคนกับเมื่อกี้
มันเพิ่งสามขวบเปล่า
ซันเดย์ ปกติมีแต่หมาเมินอันนี้ม้าเมิน
เท่ๆเท่ๆเท่ๆเลย ไป ไป
อุ้ย
โคตรเท่อะ
การแต่งตั้งคุณ การแต่งตั้งคุณมาเป็นพระสหายคนสนิทโดยปั่นโมเมนต์ทำอะไรวะ
มันยากด้วยแหละมันเป็นราชาศัพท์อะ
ทำเลยดีกว่า
เออแล้วก็ยิ้มน่ารักได้
ยิ้มไว้เธอด้วย
ทำถึงเนี่ย
อ๋อพี่ซีพี่ซีเสร็จฉากมันก็ต้องอันนี้ต่อชุดมันก็ไม่เหมือนกัน
นี่มาเป็นนักแสดงครับ มาให้ทุกคนดูผลงานการแสดงสุดเทพจากผม ตาขวาเสียดาย ตาซ้ายผิดหวัง จะแบ่งฝั่งเล่น
หน้าบ้าน
ครับผมแป๊บนึงพี่ขอทำงานแป๊บนึง
ชาคล
ลุกขึ้นีเออแต่แจงด้วยกันแบบว่าเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้แล้วก็ลากชลันเข้าไปยืนตรงนี้
อ๋อลากมาถ่ายตรงนี้เหรอ
ชลันเข้าไป เออแล้วก็พี่ชาคีก็เหมือนแบบจัดแจงให้ไปอยู่ตรงนั้น
อืม พี่เอากำกับ
อืม
แล้วบทเป็นการน้ำเพราะว่าเฮียแซวว่าเราเหมือนกาน้ำเพราะแต่งตัวแบบ
กาหนาว
มีความลายดอกเหมือนกาน้ำที่วางอยู่บนโต๊ะ เป็นยังไงก็แบบมันยากอ่ะเพราะว่านี่เมื่อกี้เป็นซีนแรกเลยสำหรับเรื่องนี้ที่แบบจริงจังขึ้นเพราะว่าที่ถ่ายล่าสุดก็คือปีที่แล้วครับ
แต่ชุดนุชดูไม่ร้อนนะ
แต่อาจจะคัน
pilot ตัวเล็กๆอันนั้นนะที่เคยที่ on ไปแล้วครับอันนี้ไป pilot อีกตัวหนึ่งแบบจริงจังขึ้นยากเล่นยากอ่ะมันมีทั้งแบบตอนที่คณินเป็นเจ้าชายตอนนี้คณินแบบ
โย่และ
นะ
<laughs> โย
แรปโย่เหรอ
อยู่ที่ไม่ที่ยังไม่เข้าวังครับมัน character มันแบบมันมีอย่างนี้กับอันเนี้ย แล้วก็มันก็มีตรงกลางด้วยแล้วมันอะไรอย่างเงี้ยมันยาก แต่ว่า
อืม
พอจะเริ่มจับทางได้แหละ
ฉันยังอยู่กับแรปโยกูอยู่เลย
ถือซะว่าเป็นการเตรียมตัวสำหรับการเปิดกล้องแบบเต็มตัวครับแต่ว่าตอนนี้ไปไหนนะ ไปกินข้าวเหรอ
เฮ้ย
ไอ้วันนี้ ใช่วันนี้มีถอดเสื้อด้วยอ่ะเลยว่าจะไม่กินแล้วครับเพราะเดี๋ยวพุงออก
อืม
ไม่กินนะเดี๋ยวไปเตรียมตัวซีนต่อไปดีกว่า
น่ารักจังเลย
แต่เขายังไม่รู้อะไรเลย ต้องเสด็จกลับเอมารีนะไม่มีเวลาแล้วป้าบาต้องกลับ
คุณพ่อใช่ไหม
มีครับมีถ้าไม่มีเวลา
ขอขอขอยืมนิดนึงครับผมไม่มี
อืม
ไอ้เล่ อ้วกป้างเตะก็จะไปฝั่งนู้นก่อนแล้วป้าก็ตาม
ผมก็ออกไปเลยก็ได้ ให้เขาโชว์ไปเลย
พี่ซีถอดเสื้อ
ไม่เขาแย่ไปแล้วอ่ะ
สู้มัน
ให้พระเอกเขาโชว์ของเขาไป
อย่าขำนะ
สงสารจังเลย
นี่ไม่ไป ไปเร็ว
ไป
อ๋อฉากนี้ฉากนี้
ผมบอกให้ไปไงไป
เอ้ยคุณพ่อของเรา
ใช่ไหมต้องต้องเป็นแล้วใช่ไหม
โอ้โหเหงื่อแตกเลยอะ
โอ้
คุณพ่อ
เออมันร้อนเนาะ
ทัศนัยนะฮะเป็นเป็นอะไรคุณพ่อ
เมืองหนาวอะเนาะอังกฤษ
เนี่ยตั้งแต่ตอนเด็ก
อยู่อังกฤษเมือง
เป็นพ่อ
ไม่นะคืออัน
หนาว
ไทยการเมือง
นี้แค่ pilot นะ
ผู้ร้าย
แล้วเดี๋ยวพอถ่ายซีรี
ไทยการเมือง
ใช่ครับผมวันนี้ก็
ส์เต็มๆแล้วอากาศตอนเนี้ยสี่สิบกว่าโอ้โห
เหมือนกษัตริย์องค์พระบาทของเราได้ส่งชลันมาครับผมเพื่อให้แบบ
ครับ
พี่ซ
ชนินเนี่ยกลับไปีทำหน้าที่ของตัวเองครับผมก็เลยมาขอคุณพ่อดนัยเขาก็เพิ่งรู้ว่าเขา
ชุดนี้มัน
ขาวมาก
เป็นพระทายาท
ใช่
ในปีนี้
มันแวมไพร์อ่ะ
แล้วก็มารู้ว่าพ่อที่เขาเรียกว่าพ่อเนี่ยเป็นองครักษ์เขาจนถึงวันที่ต้อง
จากกัน
จากกันแล้วก็เซอร์ไพรส์แล้วก็แบบ
จากกันแล้วอ่ะ พอรู้ปุ๊บก็จากเลยครับไม่มี <laughs> เวลาให้แบบ
เพราะว่าโจรผู้ร้ายมาเห็นเหงื่อซกๆอย่างนี้เหมือน
อะไรกันเลย
ครับผมเมื่อกี้เป็นฉากแอคชั่นไป
แทงซกๆอย่างนี้ ชันมา
นะฮะก็ไม่ช่วยเลย
ไม่ช่วยเลย
กระโปรงกระเป๋าฟาดก็ได้
ก็บท บทเขาเขียน
อ๋อหมดอ๋อจริงๆช่วยได้แต่ก็ไม่ให้สู้ด้วยกัน
บทเขาไม่ให้ผมสู้ คือบทเขามีแค่พ่อนี่ไม่ไปพ่อ
พี่ซีหล่อจังเลยครับ
อ๋อเคารพบทมากโอ้เหนื่อยครับไม่ได้เล่นบู๊มานาน
ใช่เราก็ดีใจนะ
นะครับแต่ว่าสนุกได้มาฉากแอคชั่นด้วยกัน
เออพี่พี่ได้ไม่ค่อยเล่นเล่นบู
ดีใจเหมือนกันที่ได้พี่
ไม่
เล่น
แทงมา
คิดเหมือนกัน
แต่เป็นบทคุณพ่อ
เล่นเรื่องนี้
ละครรักจะมีแอคชั่นขนาดนี้ได้ข่าวว่าจากนี้
สบายสบาย
น่าจะ
ไป
นานแล้วไงไม่ได้
มีมากกว่านี้
จากนี้ไปต้องคอย
เล่นอ่ะ
ดูเหงื่อดิ
ดูนะฮะน่าจะมีอารมณ์ที่มันหลากหลายมากขึ้นคิดว่าเป็นภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอน
ใช่
ใช่ครับ
นะครับหลายๆเมื่อกี้นี้พุ่มกับเอาภาพขี่ม้าบนทุ่งหญ้าโคตรสวยเลยสวยมาก
สวยมาก โอ้ทำการบ้านมาก
เออสวย
เท่
พี่แทง
จริง
มากแล้วก็เหนื่อยมากเนื่องจากว่าม้าเนี่ยคุมยากขับม้าเนี่ยโอเคแต่ว่าให้มันตรง
<laughs> เท่มากเลย
ตรงลาย
ใช่ไหมตรงลายที่พุ่มกับวางกล้องอะไรไว้เนี่ยมันมันมุมยากมาก
หลายรอบเลยฮะ แต่สนุกมาก
และอันนี้ยากเรื่องอะไร
ร้องไห้
อ๋อเหรอ
อ๋อเออไม่เรื่อง
วันนี้ต้องวันนี้ต้องมีใช่วันนี้ต้องมีดราม่าครับเดี๋ยวมีอีกซีนหนึ่งต้องแบบดราม่าเลยซีนต่อจากอันนี้แหละครับ
เออ เออ
ขอบคุณพี่แทงมากที่รับเล่นเรื่องนี้ครับผม
โอ้ยินดีครับ ยินดีครับยินดีเพราะว่าอยากจะอยากจะเข้ามาได้เห็นสัมผัสใกล้ๆด้วยนะฮะคือซีหรือนิวเนี่ยแบบ
คือดีใจมากๆ
ชอบตั้งแต่ประกาศรางวัลแล้วเนาะ
ได้ยินมานานแล้วแล้วก็ติดตามผลงานเราก็เจอกันตามงานแต่ว่าไม่ได้ร่วมงานกันวันนี้ก็ดีใจพอได้ยินชื่อตัดสินใจเร็วมากเลยก็คือแบบ
ขอบคุณมากขอบคุณมากยินดีมาก
ไปสิ
เออ
เออไปสนุกกันครับนะเปิดโลกตัวเองด้วยครับขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามคิว
ไม่ได้
<laughs>
โป๊ะโป๊ะโป๊ะเพราะว่าดูชุดที่เราใส่ดิ
แต่ละชุด
เราอยู่อังกฤษ
โอ้โหแต่สภาพ
เออ
แต่ความจริงเราถ่ายอยู่ไหนเมือง
อากาศ อยู่ไทย
ประเทศไทย
ไทยกี่องศา
ร้อนมากเลย
ใส่เสื้อแบบโอ้โหความเหนื่อยที่สุดและความยากน่าจะเป็นเรื่องนี้แหละนะ
สภาด้วยทุกอย่างละเอียด
เรื่องการแต่งกายนี่แหละนะฮะเนียบมากครับ
ฝากพี่แท่งด้วยครับผม
โอ้ขอบคุณครับติดตามนะสนุกแน่นอนนะพล็อตดีมากครับ
เนอะ ขอย้อนอีกแล้ว
ความเหนื่อยที่สุดและความยาก
นี้มันจริงจังมาก
ไม่ฉันนึกว่าเป็นฉากเออที่ถ่ายแบบเอาแล้ว
ไม่ทัน
ฉันนึกว่าแบบฉันไม่คิดว่าจะซ้อมไง
สนุกแน่นอนแล้ว
ฉันแบบว่าทำไมฉันไม่เคยทำไมฉันไม่เคยเห็นฉากนี้
ไม่มีซ้อมก่อนซ้อมซ้อมซ้อมก่อน
เสียงสั่น
ปึ๊บแล้วถ่ายเลย
ปัง
น่ารักเนาะ
ปังมันอาจจะเป็นพ่อยิงก็ได้
กับตัวเราเองมากพุชตัวเอง
พ่ออาจจะไม่โดนก็ได้
มีความเหนือกว่าผู้อื่นตลอดเวลานะเพราะว่าเราแบบเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายเป็นแบบคนขุนนงขุนนางอะไรแบบนี้เนาะก็ค่อนข้างไกลตัวสุดๆไปเลยครับ
หรือว่าเราค่อนข้างร้อนมากๆแก้วชาคือชุดนิ้ว
ตื่นเต้นมากเลยเออก็ยังตื่นเต้นอยู่ตอนนี้ตื่นเต้นแบบความรู้สึกข้างใน feeling
ต้องใส่ถุงมือด้วยอ่ะ
ก็ยังไงฝากด้วยนะครับ
แค่ชุดก็ไอ้นี่แล้วนะ
ทีมงานแล้วก็นักแสดงอื่นๆด้วยนะครับผมแล้วไปเจอกัน
เราชุดเจ้าหญิงไม่ได้แบบแขนกุดนะแขนยาว
น่ารักจังเลย
ใจที่ได้
ดีใจมากครับดีใจมากที่อาหนิงรับเล่นเรื่องนี้ครับผมเขาเรียกว่า The Legend เลยก็ว่าได้ครับ
ยัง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 ไม่ถึงยังไม่ถึง
เป็นตำนานแล้ว
ถ้าตำนานต้องตายไปแล้วก่อนถ้าอย่างนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้เป็นตำนานนักแสดงอะไรก็ได้นะเราก็เท่ากันหมดทุกคนถ้ามีคุณคนเดียวคุณก็เล่นไม่ได้มีผมคนเดียวก็เล่นไม่ได้เราเป็นนักแสดงร่วมกันครับไม่ว่าจะเป็นพระเอก
โห
นางเอกอะไร
ขอนิดนึง
ละครหรืออะไรก็ได้นะเราก็เท่ากันหมดทุกคนถ้ามีคุณคนเดียวคุณก็เล่นไม่ได้มีผมคนเดียวก็เล่นไม่ได้เราเป็นนักแสดงร่วมกันครับไม่ว่าจะเป็นพระเอกผู้ร้ายนางเอกอะไรละครหรือว่าเรื่องราวสนุกมันต้องมีคนมาร่วม
ไม่ แบบ เฉลย
ตื้นตันใจที่ได้อามาเล่นแล้วก็ได้คติประจำใจ เดี๋ยวได้เจอกับอาหลายซีนแน่นอนนะครับเรื่องนี้ก็ฝาก
เราต้องอยู่ด้วยกันนานฝากฝากฝากอาด้วยนะอาอาฝากฝากด้วยแล้วก็
ฝากด้วยครับ
แล้วก็ผู้กำกับด้วยผู้ช่วยผู้กำกับก็น่ารักครับเพิ่งได้เจอกันผมรู้สึกว่าไม่เรื่องมากแล้วก็ทั้งผู้กำกับและผู้ช่วยผู้กำกับรู้ว่าเขาต้อง
หัวเราะอยู่ข้างหลังแล้วนะ
รู้ว่าเขาต้องการอะไรไม่ใช่ว่านักแสดงต้องการอะไรนักแสดงต้องการอะไรไม่ได้แต่ถ้าหากว่าผู้กำกับการแสดงและผู้ช่วยไม่ทราบว่าต้องการอะไรเนี่ยนักแสดงเหนื่อยเหนื่อยจริงๆแต่ถ้าหากว่าทั้งสองท่านให้ความร่วมมือกับนักแสดงนักแสดงให้ความร่วมมืองานเราก็จะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ไม่เสียเวลามากไม่ทำให้การงานเสียด้วยอันนี้ดีใจที่ได้ร่วมงานกับทุกคนครับ
แบบไม่แก่ค่ะ
เอา
เอาเอาพี่อาร์ ขอบคุณมากครับผม
พูดเยอะไป
ไม่แบบ
แต่โอ๊ยฉากนี้แล้วเหรอ
อะไร
จบไปเรียบร้อยแล้วครับผม pilot สำหรับวันแรกเราถ่ายกันสองวันนะหนูเนาะรับรองว่าสวยเพราะเราแอบดูภาพมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้
ดูมาเยอะด้วยแล้วก็ผลของการลดน้ำหนักของหนูเป็นผลแล้วเพราะว่าหน้าเล็กมากในกล้อง
ใช่ครับผมก็เมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราไปถ่าย
ฉันงงการเปลี่ยนเฟรมภาพทำไมถึงเอา
love scene มาด้วยไม่ได้ถ่ายซีนแบบนี้มานานมาก จบไปเรียบร้อยแล้วครับผม pilot
Oh my god แกจะตัดอย่างนี้ไม่ได้ ช็อตเมื่อกี้ไม่ได้
คลิป
แค่พี่ชลัน แค่พี่ชลันวาดรูปก็จะตายอยู่แล้วนะ
ไม่ฉันกำลังงงว่าการ
ไปต่อ
สำหรับวันแรกเราถ่ายกันสองวันนะหนูเนาะรับรองว่าสวยเพราะเราแอบดูภาพมาเรียบร้อยแล้ว
เอาให้ตายไปเลย
ดูมาเยอะด้วยแล้วก็ผลของการลดน้ำหนักของหนูเป็นผลแล้วเพราะว่าหน้าเล็กมากในกล้อง
มันช่วยได้นะแบบเนี้ย
ใช่ครับผมก็เมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราไปถ่าย love scene มาด้วยไม่ได้ถ่ายซีนแบบนี้มานานมากครับผมเลยรู้สึกแบบเขิน
ยังไม่ได้ถ่าย love scene ต่อหน้าพี่ๆในกองคนอื่นแบบนี้มานานมากตั้งแต่นิ่งเฮียนู่นแบบโอ้ยกี่ปีแล้วก็ไม่รู้ว่า
ยังมีความเขินครับผมเพราะว่า
ไม่ทำใจ
อุ๊ย อุ้ยแล้วมาอยู่อันนี้อ่ะว่าหรือเปล่า
ด้วยแล้วก็ผลของการลดน้ำหนักของหนูเป็นผลแล้วเพราะว่าหน้าเล็กมากในกล้อง
สิบเอ็ดนาทียังไม่จบเลย
ใช่ครับผมก็เมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราไปถ่าย love scene มาด้วยไม่ได้ถ่ายซีนแบบนี้มานานมากครับผมเรารู้สึกแบบ
อืมอันนี้ไม่เท่าไหร่ อันนี้ไม่เท่าไหร่ อันนี้
แบบ
เขิน
ยังไม่ได้ถ่าย love scene ต่อหน้าพี่ๆ
อย่าเพิ่งตาย
ในกองคนอื่น
กลับมาก่อน
แบบนี้มานานมากตั้งแต่นิ่งเฮียนู่นแบบโอ้ยกี่ปีแล้วก็ไม่รู้ว่า
อุ้ย
ยังมีความเขินครับผมเพราะว่าไม่ได้แบบถ่ายมานานแล้วก็แบบโตขึ้นนะรู้สึกว่าหนูมีสิ่งอะไรที่โตขึ้นแล้วก็กล้าที่แสดงมากขึ้นเมื่อก่อนเขินกว่านี้
เหมือนนะเออแต่เขาไม่ได้เล่นฉากเนาะตั้งแต่เนาะ
โตขึ้นเยอะแล้ว
โตมาสามปีอายุบวกไปอีกสามปี
หนูกล้าทำอะไรขึ้นเยอะแล้วครับ
เออ
ชลันเสร็จคณินแน่
อุ้ย
ฮ่า
ครั้งก่อนหนูเกื้อเสร็จมีเหลียงนี่แหละชลันเอ้ยชลันชลันเสร็จคณินแน่
หนู ลูก
เดี๋ยวไปเจอกันในทูว่าจะเจออะไรบ้าง
เขาคณินแบบ
แต่รับรองว่า
เขามีเล่ห์เหลี่ยมเยอะนะ
อย่างนี้แหละ
อ้วนเหมือนเดิมฝากด้วยครับ
สลิม สลิมมาก
สลิม
ลืมอะไรหนู
เออเอวนิดเดียวเออ
เออ ได้
ไปเจอกัน
ได้แข่งกันเอง
day two
เดี๋ยวแค่นี้ครับ แป๊บนึงได้ปะ
อุ้ยน่ารักอันนี้น่ารักฮะอะไร
แป๊บนึงได้ปะคือไม่ขอตั้งสติตัวเองก่อนได้ปะ
อ่ะ นี่โดนไปโดนกูเลย
แล้วถ้ามันจริงมันจะอยู่ยังไงวะ
ไม่นะอีพีแรกอะ
ถ้ามันออนอะ
อี พี แรกอะน่าจะมา อี พี แรกน่าจะเล่าด้วยว่าชาลันน่าจะน่าจะเกี่ยวกับชาลัน อี พี แรกๆเก็ตป่ะแบบไปรับภารกิจ อี พี สองน่าจะแบบ ผ่านคณิน แล้วชาลัน อี พี แรกคือวาดรูปคณิน
ไม่ใช่ แค่เขียนบทเหรอ
อ่า
แค่เขียนบทเหรอ
เข้าใจมันต้องแบบวาดรูปให้ปู่ดูไง
เออ
แล้วมันเป็นรูปสัตว์ใครจะไหวก็ไหวไปเถอะ ฉันไม่ไหวละ โต๊ะเลื่อนเลย
โอเค
ทำไมจังวะ
เอายัง อุ้ยถ้าเป็นของจริงมันจะทำยังไงวะ
ถ้าเป็นของจริงยาดมมีสองข้าง
อย่างเงี้ย
หายใจไม่ได้แล้ว เป็น
โอ๊ย
กล้องสั่น
ฉากนี้ก็สวยเนาะฉากเนี้ย
จังหวะต้องแบบ ตึ้งอ่ะ นอกมา
ไปหาสถานที่จากไหนกัน
สำหรับ Day Two Pilot ข้ามฟ้าเคียงเธอ Express นะครับ ตอนนี้เฮียก็อยู่ในชุดองครักษ์ส่วนหนูอยู่ในชุด อะไรเห็น
อยู่ในชุดฟันดาบครับซ้อมฟันดาบ
มันร้อนไง มันร้อน
ถ่ายซีนหนึ่งไปแล้ว
เขาร้อนอะเฮีย
ใช่
นี่
ผมต้องการคนที่ไว้ใจได้เข้ามาร่วมทีม
ใช่แล้วตอนในซีนแล้วเฮียก็คิดตอนที่หนูชี้มาผมต้องการคนที่กินเป็นเพื่อนผมได้
หนูไหม
สวีแล้วนะ
นี่เราก็มาถ่ายหลายซีนเลยครับวันนี้ซีนสำคัญด้วยก็เดี๋ยวมาดูกัน
สวยดีนะ
อืมสวยที่หนู
เห็นไหม
ผมเต้นเลย
บ้านเฮียก็สวยดีนะ
ไม่ ผมไม่คุยกับเฮียแล้ว
รอแล้ว
เพื่อน
เฮ้ยคุยกับเพื่อน
จับมือ เฮียก็มีเพื่อนจับมือ
อยู่ด้วยกันได้
เออ
ฉากอลัง
อ๋อที่ถ่ายนั่นไงเอ็ม Mermaid ร้องนั่น
อ่า
น่าจะนะแบบ
ใช่ใช่
บันไดเออ
หล่อมากครับ มันสูงด้วยเนาะสูงกว่าพี่สี นี่เขาน่าจะต้องเรียนหนักอยู่เหมือนกันนะเนาะเพราะไม่งั้นท่าเธอหรืออะไรเงี้ยมันน่าจะแบบ
มีซีนความยากนะคะพี่ว่ามัน detail สูงมากเลยมันมีความแบบ detail มากต้องย่อตลอดด้วยอะไรแบบนั้นก็เออมันเป็นสิ่งไหนที่ได้เรียนรู้ก็สนุกดีค่ะ
อันนี้ก็ดีเหมือนกันครับ เพราะว่าไม่เคยคิดว่าจะได้มาใส่ชุดจัดเต็มแบบนี้ แต่ว่าคือเราเห็นในหนังหลายเรื่องแล้วแหละแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจ แต่พอมาลองจริงๆแล้ว
มันยากนะเว้ย
แล้วก็เหนื่อยมากด้วยอ่ะแค่แบบแค่ย่อแล้วก็เดินไปเดินมาแค่นี้ก็เหนื่อยมากแล้วเมื่อกี้
เป็นอะไรใหม่ๆได้เรียนรู้ค่ะ
ใช่ครับก็สนุกดีครับ
เดี๋ยวตัดไปที่โน่น ก็ยังอยู่ชุดนี้อยู่เลย
อ๋ออันที่ว่า
อ๋อที่ลงอะ
เซตอลังการอยู่นะ
นี่ไงฉากใหญ่ระบุซีนใหญ่
ที่ปู่ลุกไม่ไหวอะ
หยุดดิ
นี่น้องกัน
โอ้โห
องค์ชายจากรัฐไหน
สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ประเทศเอมมาลีและที่แห่งนี้ก็จะเป็นศึกตัดสินองค์รัชทายาทเป็นเจ้ามาชีวิตแนะนำตัวครับท่านแรกนะครับผมองค์ชาย
ผมเจ้าชายรามิ
สวัสดีครับผมเพทาย
สวัสดีค่ะเจ้าหญิงเอวาค่ะ
ผมผมจะรู้กันอยู่แล้ว
<laughs>
อันนี้
เออ
ชรัน ไม่ใช่กรันนะครับผม
ชรา
รัน
<laughs>
เจครับ
ก็แกว่าขนา ก็ชลาไง
คิดเลยนะมันออกมาเมื่อกี้เลยใช่ไหมลูกมันมาปุ๊บเลย
ก็แกเล่นก่อน ว่าขนา
ผมผมจะรู้กันอยู่แล้ว
เจ็บกว่าอีก
อันนี้
เออ
ส่วนผมชรัน ไม่ใช่กรันนะครับผม สลาคือ
ต่อเลยครับ
ต่อเลยครับ
ผมเจครับ
ไม่เอาเกรงใจไม่พี่เกรงใจมันไม่ใช่เจเจตลิน สวัสดีครับ
ไม่ใช่เจเจลิน
โอ้โห หล่อคนนี้
อะไร
หล่อแค่พูดชื่อก็หล่อแล้ว
บอกว่ามัน สวัสดีครับเจ้าชายเขา
โอ้ย
หล่อคนนี้
มองมอง
ใช่ไหม
เป็นไร
พูดตลอดเขาเคยบอกว่ามันแบบพูดแล้วมันหล่อของมันเอง
ไม่
เออ
เสียงเบา
สูงเนาะ
เรื่องนี้ก็จริงๆเป็นเรื่องแรกสำหรับใครหลายๆคนเลย
ชุดมันรัดไหมอะลูก
เรื่องแรกบ้าง
หายใจไม่ออกแล้วครับ
เจ้าหญิงของเราเอง
ปกเสื้อตรงเนี้ย
สวยมากน้องคริสตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่าก็เป็นเรื่องแรกด้วยแล้วก็ย้ายจากการร้องเพลงเต้นมาเป็นนักแสดงแล้วค่ะ
แต่จะบอกว่าตอนเข้าซีนแรกกับน้องนี่เราไม่รู้ว่าน้องมาเล่นเป็นเรื่องแรกน้องน้องดูเจนสนาม
เล่นมุกอะไรคะเนี่ย
แล้วถามน้องน้องอายุเท่าไหร่อ๋อเดี๋ยวปีนี้สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเราทำอะไรอยู่พี่ตีสิบเจ็ดทำอะไรอยู่
ฮะ
สิบเจ็ดตอนสิบเจ็ดทำอะไรอยู่
เรียนอยู่ครับผม
เออ
ประมาณปีหนึ่ง
แกส่งอะไรมา
ไม่ยังยังพี่มห้าม
ม
ตกลงก็ปล่อยกูไปเถอะ ไม่ได้คุยเรื่องน้องนะครับผมครับผมฝากด้วยนะครับ production ยิ่งใหญ่มากนักแสดงทุกคนตั้งใจมากแล้วก็มีนักแสดง
กับกล้องยังไม่เอ่ย
โอ้โหมากหน้าหลายตานะครับผมเรื่องนี้นะครับผมก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆได้เลยใช่ไหมหนูฝากด้วยนะครับกับเรื่องอะไรหนู
ตัดไปที่กล้องมัน
ข้าม
มึงก็ปล่อยกูไปเถอะ
The Next Prince
ปกปกตรงเนี้ยน้องนิวไม่ใช่ปกนะปก ปกเสื้อ
หายใจไม่ออก
มันหนักไหมอะลูก
เมื่อกี้กั้นหายใจพูดอยู่นะ เดี๋ยวพอกล้องคัดอะ <laughs> ตลกอะ
เฮ้ยเดินถอยหลังเหรอ
ถอยหลังเหรอ
อ๋อตกใจ
อุ้ยประหลาดสักครั้งโอ้
เฮ้ย
เก่งมาก
โห
ไม่ทัน ไม่ทัน
น่ารักอะ
มาซื้อสามคอร์ส
ผมมันเป็นอย่างเงี้ยผมมันอย่างเงี้ยไม่ใช่มันแบบเป็นอย่างเงี้ยออกมา
ยูยาวมาก แปลว
หางเป็ด
หนูบอกว่าขนยาวมาก
เอ๊จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับ Pilot
ถ่ายสองวันเอง
ข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince Day ทู นะครับผม
อืม
เป็นไงบ้าง
ถ่ายสองวันแต่ออกมาแค่สิบนาทีนะ
ก็มีซีนใหญ่ๆหลายซีนเลยมี
ใช่
วันนี้ได้ทั้งฟันดาบมีเต้นรำด้วยมีแบบอะไรสิ่งที่เราต้องซ้อมกันค่อนข้างเยอะพอสมควร
โห อืมอืมอืม
ใช่ครับ
ครับแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีซีนเต้นรำก็เป็นซีนใหญ่ถ่ายนานมากแล้วก็มีพี่ๆแดนเซอร์ที่แบบหน้าตาคุ้นๆ
<laughs>
<laughs> ที่บางคนอาจจะเคยเต้นให้ pilot ตัวที่แล้วด้วยอาจจะมีโผล่มาบ้าง
ใช่
อ้าวแล้วนี่
ร่วมสร้างสีสันให้แบบว่าฟูมากขึ้นนะครับ
ครูไปไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นองครักษ์หรือว่า
แกเห็นไหม
แบบหน้าตาคุ้นๆ
เห็น
<laughs> ที่บางคนอาจจะเคยเต้นให้ pilot ตัวที่แล้วด้วยอาจจะมีโผล่มา
ใช่
อ๋อ
บ้าง
ร่วมสร้างสีสันให้
เนี่ย
เออ
แบบว่าฟูมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นองครักษ์
มันหลุดคู่เหรอ
หรือว่าซ้อมหรือเปล่า
หรือว่าแดนเซอร์ที่มาเต้นด้วยเต้นรำกับพวกเรานะครับผมก็
อืม
ไม่น่าซ้อม
ขอบคุณมากๆนะครับผมบอกเลยว่าฉากยิ่งใหญ่อลังการมากหวังว่า pilot นี้ทุกคนจะชอบนะครับผมก็ฝากแชร์เยอะ
อืมงอนเรา
พูดถึงเยอะเพราะว่าทีมงานนักแสดงตั้งใจทำมากแล้วก็
อุ๊ย
ฉากนี้มันต้องกินใจ
ตั้งใจทำมากนะครับผม
อืม
มากๆอ่ะมันต้องงอแล้ว
แล้วก็อยากขอบคุณพี่ๆคุณครูที่สอนฟันดาบเราด้วยครับทั้งสองคนเลย
เออ มันจะอยู่ อี พีเท่าไหร่วะฉากเนี้ย
ฝากด้วยครับผมคณินครับ
ชลันด้วยครับ
ครับผมเดี๋ยวเจอกัน
กล้ามพี่ซีเหมือนอะไรรู้มั้ย
อะไร
ไอ้ถั่วเลยนะถั่วที่มัน
ก็ยังครับ
เอ้ยสีเขียววะ
ถั่วลันเตาเหรออืม
เออ ขอแล้ว
น่ะ มีแปะแปะหรอให้กำลังใจน้องเราจบแล้ว จบแล้ว
ชอบไพลอตอะ
จบแล้ว
<coughs> โอเค
จบแล้วอุ้ยน่าดูแต่เขาถ่ายกันแค่สองวันเองเหรอ
เขาถ่ายสองวันแบบน่าจะเช้าสุดแล้วก็เย็นสุด
อืม
อืม
ฉากอลังการนะ นี่แค่แบบเราเห็นแค่นี้นะ
มาก แค่เก้านาที
มันจะแบบมีอีกเนาะ ชุดจัดเต็มมากคือแบบอย่างนี้
นี่ค่ะนี่ยังไม่เริ่มถ่าย อี พี หนึ่งนะยังไม่เริ่มแบบเปิดกล้องเออ
ยังไม่เปิดกล้องอะไรเลยอืมอลังรอติดตามเลยครับผมเป็นสิ่งที่เรารอคอยจริงๆอ่ะ
มาก
อืมเพราะว่าไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรนะไม่ได้ มันเป็นซีรีส์ที่แบบไม่ได้ด้วยอืม
มันเป็นซีรีส์ใหญ่เออแบบมันใช้เงินเยอะมันใช้นู่นนี่นั่นเยอะ
พี่เสียว่าเยอะทุกอย่าง
ชุด
นักแสดงอืม
เยอะยันชุด
โอเคค่ะ
นั่นแหละไม่รู้ว่าพูดอะไรรอพูดอะไรแต่ว่ารอ
อืม
อี พีหนึ่ง
ใช่แล้วก็เป็นกำลังใจให้ ทุกคนเลย
ใช่เพราะว่าใช้นักแสดงเยอะมาก
ในเรื่องนี้อยากแบบ อยากให้ทำออกมาให้คือเขาเต็มที่อยู่แล้วแหละเนาะอืมจะรอติดตามนะคะ The Next Prince ข้ามฟ้าเคียงเธอ บ๊ายบาย สู้ๆนะ
บา ย สรุปซูนพรุ่งนี้ อี พี หนึ่งว้าย
ยังไม่มีบวงสรวงเลย